กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวพาท่านผู้ชมไปหาคุณพ่อหญิงเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อหญิงฝันเห็นผีลูกชายเกิดอุบัติเหตุรถความตายค่ะท่านผู้ชม มาตบฝาเฮือน ตบฝาเฮือนแล้วก็บอกเลขคุณพ่อหญิงค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดอะไรก็ไปรับชมกับคุณพ่อหญิงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อหญิงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อหญิงสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อหญิงสวัสดีค่ะ
คุณพ่อหญิงครับท่านผู้ชม คุณน่ะพ่อเรือมากๆคือเก่าล่ะครับ FC ถือเลข91ที่บ่ครับคุณพ่อหญิง
แม่น
ซื้อทองใส่ทันทีเลย
ใส่ตัวอย่างมันเหมือน
ย่านมันหมด <laughs> งวดนี้มั่นใจบ่ครับงวดนี้
มั่นใจอยู่
ฝันใหม่อีกที่บ่ครับคุณพ่อ
ฝันมาอีก
ใช้อันเปิดทองให้ FC เพิ่นเบิ่งนะสู้ๆนะเฮาจักหน่อยพุ่นน่ะ ป๊าดตัวเท่าไหร่กว่าครับนี่
อาชีพสตางค์
50สตางค์ เงินถือเลขนี่ล่ะครับ FC ได้ซื้อทองไว้เนาะครับเนาะ
แม่น
ย่านเบิดว่าซั่นซะ
อย่างมัน
โอ้ย่านเอาไปคืนบ่ครับ
แม่น
ฝันแม่นปานนี้งวดนี้คือสิมาต่อเนื่องเนาะครับ FC เนาะ บางมื้อวันก่อนนี่ฝันจังได๋ก็ครับพ่อหยัง พี่นักร้องที่บ่ครับมาบอก
พี่นักร้องพี่นักร้อง
มาฮ้องบอกเลขบ่
มาร้องเพลงบอกเลข
ครับผม ฝันจังไดอีกครับบาดนี้ล่าสุดนี่ครับ
เมื่อคืนฝันว่า ลูกชายมาตกผาเฮือนใส่
ลูกชายที่เสียที่ตายแล้ว
ตายไปแล้ว
โอ้ยังเหี้ยนอยู่เนาะครับเนาะ เฮ็ดบุญให้เพิ่นแล้วบ่ครับนี่
เฮ็ดแล้ว
ทำบุญแล้ว
งาน
โอ้มาตบแนวไหนล่ะครับพ่อหยัง
ตบผาเฮือนใส่ปังปังปัง
ตบตึ้ง
ลุกลุกลุก
บ่
พอลุกเพิ่น
ครับ
หน่อยก็ยังบ่ทันได้ไปเกิดบ่นี่ลูกว่า
ครับผม
ก็บุญก็เฮ็ดให้แล้ว
บุญก็เฮ็ดให้แล้ว
พอแล้วเดี๋ยวก็สิไปเกิดอยู่แล้วล่ะเพิ่นว่า
ครับ
บุญศีลกินทานก็เฮ็ดให้แล้วเพิ่นว่าให้กินอิ่มหนำสำราญดีเพิ่นว่า
ครับผม ครับ
มันก็มาหามายามเพิ่นว่าคือฮอดพ่อเพิ่นว่า
โอ้ครับผม บ่ได้มาโดนเติบเนาะครับเนาะ
บ่ได้มาโดนแล้วหลาย หลายงวดแล้ว
แต่ช่วงแต่ก่อนๆนี่ ช่วงบอกเลขถือดูๆนี่ก็ช่วงสิเข้าปีใหม่นี่เด้ครับพ่อหยัง
แม่น
ช่วงเข้าขึ้นเหล้านี่เนาะครับเนาะ
เขาขึ้นเล่านี่ละ
ปรากฏโตอีกแล้วเมื่อคืนนี้
ปรากฏโตอีก
มากับไผครับผีลูกชายนี่ครับ
เพิ่นมากับหมู่เพิ่น
มากับหมู่
แม่น
ครับผม
มาสองคนกับหมู่เพิ่นนะ
ครับ
หมู่ผีนำกันนี่ละ
ครับผม
เพิ่นก็มาตบเฮือนมาตบเฮือนผาเฮือนใส่นะ
หมู่ผีนำกัน ครับผม
ตบมาตบมันไปตบซื้อบ้านเลขที่ซะแม่บ่นี่
บ้านเลขที่ตัวใดล่ะครับพ่อหยัง
บ้านเลขที่มันอันนั้น 75
75
แม่น
75หรือ57
57ไหม
57
57 7
บ้านเลขที่57เนาะ
แม่น
ครับ ผีลูกชายเพิ่นบอกเลขบ่ครับพ่อหยัง
บอกเพิ่นบอกทั้ง3ตัวเด้บัด
ตัวไหนครับคุณพ่อ
เพิ่นให้9 957โอ้975
975
แม่น
ให้975ก็ตรงกันกับบ้านเลขที่ตัวละครับ
แม่นแม่นตรงกัน
ผีนักร้องให้ตัวไหนครับพ่อหยัง
150 250
150กับ 250อาทิตย์ก่อนนั่นเด้ครับอันยังก็ผู้
แม่น
พีหน้า
เฒ่าเจ้าที่
ผีหน้าบอก52
พีหน้า
ที่หน้าบอก52เนาะ
แม่น
ผู้ฝันดูครับพ่อหยังนี่
<laughs> ฝันไล่เลี่ยงกันมาเลยนะ
ฝันคู่คืนบ่ครับนี่
ฝันไล่ๆกันเลยนะ
ครับผม
ต่อเนื่องกันมาเลยแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงแน่เลขแน่เท่านั้น
ผู้สะ ครับผมนี่ล่ะนี่
แต่ว่าก็ซื้อให้หมดน้ำนี่ก็ไปบ่รอดดอก
ไปบ่รอดดอกเนาะครับกับบ่ได้กับบ่หลายหางเนาะพ่อหยังครับ
แม่นแม่น บ่หลายหางสามหางสี่หางกันล่ะ
ครับ นี่ล่ะครับพ่อหญิงคนโสดเนาะครับ FC เนาะก็ยังรอยังจึงกึงแขนท้องว่าซั่น ย่านเบิดว่าซั่นครับ <laughs> ครับท่านผู้ชมเนาะบ่เป็นหยังครับขอให้ถือรางวัลใหญ่12ล้านครับพ่อหญิง ขึ้นถือเลขซื้อทองขั้นที่
ซื้อเอาไว้มัน มันยั่งนะ
ครับผมงวดหน้านี่เอาบาทหนึ่งได้เลยครับพ่อหญิง
บัดนี้สิเปลี่ยนเป็นบาทแล้ว
ครับผม เพราะว่าคาถางวดนี้เขาก็สิได้บาทเด้อเนาะครับ
แม่นแม่นเอาอยู่เลยล่ะ
เขาอยู่แล้วมั่นใจครับผม
มั่นใจ 100% อยู่
ครับผมเนาะเอาลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงลองเบิ่งครับงวดวันที่16นี่ครับ เพิ่นได้เว้าจังไดอีกบ่ครับผีลูกชายนี่ครับ
เพิ่นก็ว่าให้เรียกพ่อพ่อซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า
ตบฝาเฮือนเปิ่งๆเลย
ตบปางเงินใส่
ครับผม
ซื้อบ่พลาดดอกพ่อเพิ่นว่าจังซี่
ครับผม
แต่กี้เพิ่นก็บอกถึง2-3งวดซ้อนอยู่
ครับ
ช่วงวัง หลังๆพุ่นนะแต่ ผ่านๆมา
ลูกชายอายุจักปีกว่าครับ
จักก็เท่าใด มันลงว่าอยู่แล้ว25หรือ30บ่แม่น
ผมเห็น
มันลง
ผมว่าตามที่บ่าวแอมเราทงจำได้นี่ก็คือ25ปีครับเบญจเพสพอดีเนาะ
แม่นแม่นแม่น
รถคว่ำครับ FC
25 ปีแม่นอยู่ดอก
ลูกพ่อยังเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ รถไฟฟ้าคว่ำครับทำงานไฟฟ้าครับ FC เนาะอ่ะขอแสดงความเสียใจนำหลายๆครับตัวเลขก็ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับทีมงานสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับครับขอบพระคุณหลายๆครับคุณพ่อยังขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ับ
คุณพ่อยังขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อหญิงค่ะท่านผู้ชม5252นะพี่หน้ามาบอกค่ะท่านผู้ชมคลิปแรกเนาะคะเนาะคลิปสองนั่นพี่นักร้องบอก150แล้วก็250ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็คลิปที่สามนั่นผีลูก ผีลูกชายผีลูกชายเกิดอุบัติเหตุรถความตายมาบอกเลข 975 975ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อหญิงเนาะคะเนาะประจำงวดวันที่16ธันวาคมพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามี3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมั่นหมานเฮงเฮงรวยๆค่ะและอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ